เจียงเชนรู้สึกตกใจอย่างมากกับคำถามของ UAG เขาฝึกสวรรค์หมื่นวิถีจนเข้าใจเส้นโครงได้ สิ่งที่เรียกว่าการฉายภาพคือการที่ผู้แข็งแกร่งใช้อดีตของสิ่งมีชีวิตบางอย่างเพื่อสร้างโลกลวงตาใหม่เป็นฉากประสบการณ์ นอกจากนี้เขายังสามารถทำสิ่งนี้ รับชีวิตของสิ่งมีชีวิตบางชนิดและดึงช่วงเวลาหนึ่งออกมาจากมันเพื่อฉายเป็นภาพลวงตา อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตนี้ไม่สามารถรับรู้ทั้งหมดนี้ได้ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้รู้แล้วว่าเขามาที่นี่เพื่อฝึกฝน คุณคือใคร เจียงเชนจ้องไปที่ UAG อย่างแน่วแน่ ยูจียืนอยู่ต่อหน้าเจียงเชนสีหน้าของเธอสงบมาก เธอไม่แปลกใจเลยที่เจียงเชนมาจากอนาคต เธอพูดอย่างใจเย็น ฉันชื่อ UAG น้องชายของฉันยูเอลุนมิงหวางบอกฉันได้ไหมว่าภารกิจการฝึกของคุณที่นี่คืออะไร เจียงเฉินรู้สึกแปลกมาก เว็บไซต์แรกแกม คันชู 8.net เขาสงสัยมาก UAG รู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังฝึกฝนในภาพลวงตา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ปิดบังอะไรและพูดตามจริง งานของฉันคือฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ภายใน 30,000 ปีหลังจากฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดฉันจะผ่านระดับถ้าฉันไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ แล้วฉันจะตายในท้องฟ้าหลังจากตื่นขึ้นในมายาของถนน ไอ้หนูฉันเกรงว่าคุณจะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จคุณจะตายในมายาแห่งหนทางสู่การตื่น คิงมูนมูนยืนขึ้นและพูดว่า ไม่ใช่ว่าเขาดูถูกเจียงเฉินแต่เจียงเฉินอ่อนแอเกินไปจริงๆด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้มันยากสำหรับเขาที่จะดูถูกเขาจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องสู้ให้รู้แล้วก้าวไป ก่อนที่เจียงเฉินจะพูดจบราชายูหลุนหมิงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาแล้ว มูนมูนมิ่งคิงปรากฏตัวอย่างรวดเร็วจนเจียงเชนไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบสนองและออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็เข้ามาบดเด็กขยี้เขาภายใต้การบดเด็กขยี้ของออร่านี้เขาไม่มีพลังใดๆที่จะต่อต้าน และร่างกายของเขาก็บินกลับหัวลงอย่างนี้ออกไป บูม หลังจากที่ร่างบินคว่ำมันก็ตกลงอย่างรุนแรงในภูเขาที่ห่างไกลบเด็กขยี้เทือกเขาขนาดใหญ่เจียงเชนลุกขึ้นจากซากปรักหักพังด้วยความตื่นตระหนก และใช้มือเช็ดเลือดจากมุมปากของเขา แข็งแกร่งมาก เขาจ้องไปที่คิงมุนมุนมิ่งอย่างแน่วแน่กษัตริย์ยูเอลุนมิ่งแข็งแกร่งเกินไปแข็งแกร่งกว่าบรรพบุรุษของกลุ่มทูตสวรรค์ที่เขาพบในกลุ่มทูตสวรรค์ให้เวลาเขาสักระยะแล้วเขาจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน